ใครอะ
แม่ดีแม่มาจากใต้
เจ้าตีย่วงแล้ว
มานี้เจ้าตีแล้ว
ร้านป้ากบยำ3แซบครับ แยกหนองเสือประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
เลยครับ
ไม่ได้ซื้อปู ไม่กลับก็ไม่ต้องกลับ พี่อยู่สองวันพี่โจมาป่ะ
ไม่ครับ รู้อยู่ครับ
รู้นะ
ต้องโทรถาม ก่อนว่าจะมาก่อนจะมา อุ้ยมึนๆหน้ามึนงงๆ
นั่นทำมา50 บาท ของแท้
นี่อันนี้แล้วก็ไข่ปลา
ไข่นกไข่นกปูจืดกุ้งสดกุ้งสดนะ
ใช่ จ้ะ
ปลาร้าได้พริกกลาง
ใช่จ้ะ เมื่อเดือนที่แล้วพอมาแบบก็มากินนะพี่แบบปิด
นะเหรอ
อืม
วันไหนอะแสดงว่าวันนั้นไม่มีหอยแครงถ้าหยุดแสดงว่าวันนั้นไม่มีหอยแครงไม่มีกุ้งไม่มีปู
ผมเคยมาอยู่คนนี้
ปิดอะเห็นร้านปิด
น่าใช่
อ้าวไม่ขายเหรอวันนี้
<laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่ถ้าหยุดนอกจากถ้าหยุดก็เนื่องถ้าหยุดกระทันหันก็มีแค่อย่างเดียวแหละคือ
อืม
หอยแครงไม่มี
ว้าวเปรี้ยวดี
หวาน หวานกับเปรี้ยวนะเดี๋ยวเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวชิมอีกหน่อย เผ็ดได้ยัง
อีกนิดหนึ่งได้พี่
ไอ ฮัลโหล
เอาผักอะไร
ได้ไหม
ไปอย่างกะ
เอาอะไร มีคิวไหม
พี่จะต่อเลยจ้า
เราจะออกกล้อง
มีรถ
เอาอะไรอ่ะ
ลงงานไป
เอากุ้งกุ้งกับปลากรอบไหม นะ
ข้าวโพดมะม่วงนะเถอะนะ
จ้า กินวันนี้นะคะ
วันนี้ครับแน่นอนครับได้วันนี้
กินวันนี้ซื้อวันนี้กินมะรืน
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
ไม่
แหลมผมเหรอ ไปมาก
จบการแถมแล้วไม่มีการแถมแล้ว
อ้าว
อาแพ้150 บาทจ้า
ปลากรอบกับพรุ่งนี้เหรอ ใช่ไหม ปลาพรุ่งนี้กับ
ประกอบแต่ประกอบให้ป่ะ แต่ประกอบให้ป่ะ
เอาดิ
น่ะ ขอบคุณจ้า
อ่ะเร็วเด็กๆเดี๋ยวคนเยอะ ไป อ่ะ เร็ว เดี๋ยวอันนี้แหละ กับอะไรอะที่จะแบบ กับปลากรอบ พี่เบิร์ด เอากุ้งกับประกอบยำกุ้งประกอบ
คุณประกอบไม่คิดประกอบอ่ะกุ้งอย่างเดียว
เออ
เผ็ดไหม
ฮะ
เผ็ดไหม
ไปปลาแมงดา
ปลาร้าไหม นอรีบบอกมาไปปลาร้าเลยอะ
ค่ะ ไปดิ พี่เบิร์ดเขามาจากชลบุรีอ่ะเขาเป็น
เนาะ
FC
อุ้ย
เขาอยากไปไปเร็วๆเดี๋ยวถ่ายให้
<laughs> แล้วถ่ายรูปเหรอ
เข้ามาถ่ายได้นะเข้ามาเร็วเข้ามา
ครับไม่กัดไม่กัด
เข้ามาแล้วต้องถ่ายนะ
ไม่กัดไม่กัดฉีดยาแล้ว
ไม่ เร็วๆอะไรอันนั้นนะไม่ต้องอายเอ้ยอย่าไปเดี๋ยวรถตก
ถ่ายกล้องนี้ ถ่ายทำไมกลัวใครเห็น <laughs> เขากลัวใครเห็น
เร็วเอาไปเรียนแล้ว
เน็ตหนูไม่ได้หมดนะ
อ่ะหันมาทางนี้
มันดำเหรอ
เขาบอกให้ปักเบอร์โทร ใครจะเติมเงินให้เน็ตยังไม่ได้หมดนะ
เร็วๆไอ้เด็กๆพี่เบิร์ด
อ่ะ ชิมก่อนชิมก่อน
พี่เบิร์ดถ่ายรูปกับนางหน่อย
ไอ้ให้ชิมก่อน ได้ไหม เผ็ดไหม ได้ไหม
ใช่
อ่ะมา เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมา
เอาเร็ว ไม่
เข้ามาเข้ามาไม่งั้นพี่ไม่ทำให้นะ
เร็วไปค่ะ เร็วคนมาเยอะเร็วพี่
FC จากต่างประเทศ
อายอะไรวะ
เข้ามาไม่ต้องอายเข้ามา
ถามเร็ว หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
สวยเปล่า
สวยสิ
ฉันไม่สวยไหม
เบสฉันอะ
งามจริงยิ่งกว่าอะไร เออ ไม่พอไม่พูดกูก็จะใส่อยู่เงี้ยอ่ะ
พอแล้วค่ะ
<laughs> แถมให้
ประกบชูเอ้ยประกบอันนี้กระมังยำภาพนี้ ชูกระมังยำภาพหนึ่งภาพหนึ่ง ไม่ชูแล้วจะถ่ายรูป
อ๋อ
หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสาม อ่ะ
อุ้ย เหมือนเมื่อกี้อะไรมันปูมันดิ้นอะ
น้ำแข็ง
ถุงเดียวเหรอ
ค่ะ
สามคนสามถุงที่
พี่เบิร์ดเอา โฟมด้วยนะ
ได้ไปที่ไหนอะ
บางสะพาน
ที่ไปทำไมของใครล่ะ อ๋อ แถมให้
ตัว รายใหญ่ได้เลย
แต่ให้สองห่ออะ
พอแล้ว
เออน่ะ
เท่าไหร่
70 บาท
แม่สวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะ สวัสดีมาได้เนาะ
ของต้องใครปะแม่ทอนจ่าสาม ทอนจ่าสาม ของร่วมพัน ทำไมวันนั้นในลูกงานมอสไม่ค่อยมีรูปเราเลยอะ
โอ้
ทำไมเขามีรูปกันเต็มหมดเลยทำไมเราไม่ค่อยมีอะ
เดี๋ยวฉันไปช้า
ฉันก็ไปช้า
แล้วเขาหายสวยนะ
โอ้อารมณ์เสียไหม
มา
มากเลยแหละ
มาไปแล้วพี่เบิร์ดขายดีๆนะแม่ค่ะสวัสดีจ้าจ้า
เจอกันเจอกันเจอกัน ดีค่ะ อ่ะนี่ทำลูกค้าก่อน ปูหอยแครงไม่หวานเผ็ดปกติ ปลาร้าเปล่าวะ ไม่รู้ว่าล้าเปล่าวะ
ไม่ล้างก่อนดีกว่าไม่ต้องล้างก่อน
เนาะ
ชัวร์กว่า น้ำยำแดงฉ่ำเหมือนเดิมนะฮะ
พี่โก เอายำ ไข่เยี่ยวม้ากับข้าวโพดถุงหนึ่ง
ได้
แล้วก็ยำกุ้งสดข้าวโพดมะม่วงถุงหนึ่งปลาร้าด้วย
กุ้งสดมะม่วงล้าได้ ประกอบถุงหนึ่ง ประกอบเหรอ ประกอบถุงหนึ่ง
ข้าวโพดอย่างเดียวเหรอวะ เอาไป
เขาพูดเดี๋ยวใช่ไหมตัวเอง
อย่างเดียว
ข้าวโพด
ข้าวโพดกับถุงนึง
ใช่
ข้าวโพดเยี่ยวม้าถุงหนึ่ง แล้วก็ ข้าวโพดมะม่วงกุ้งสดปลาร้าถุงหนึ่ง
แม่อะไรพรุ่งนี้ไปอะทำอะไรเสร็จก็ไป ตัววงไปแหละ
กว่าจะเสร็จ
ก็ไปเที่ยงเที่ยงเที่ยงก็ได้อะ
พรุ่งนี้มันเปิดร้านเปล่าอ่ะ
เปิด เปิด ไอแดงบอกว่าไปเปลี่ยนตอนเช้าเช้าได้
พรุ่งนี้น้องก็จะให้ไปหา
วันนี้ไข่แดงไม่มีเหรอ
ไข่แดงไม่มี
เขาจะไม่ครบไข่แดงตรุษจีนเขาเอาไปทำเปี๊ยะหมด
ไข่แดงขาดตลาด
ใช่เพราะว่าทำนี่ไง
เปี๊ยะ กะเพรา
ซาลาเปา เอ๊ะเราทำไข่เค็มแดงขายนี่ดีมั้ง ผลิตไข่เค็มแดงขายเห็นขาดตลาดบ่อยจัง
ตอนที่หนูไม่ใช้มายำมันไม่มียังมีอยู่
เออทีนี้ชักจะขายดี
ใช
คน่เอาไปขายเยอะ
มีคนห่อ โลละ100นะ แต่เย็บปัดละ160ไม่เป็น
เพราะจะที่หยุด2 วันคือว่าจะพาแม่ไปหาญาติด้วย
อ๋อครับ
พาแม่ไปกรุงเทพไปหาญาติที่กรุงเทพ
จังหวัดไหนจังหวัดไหนกรุงเทพเลยเหรอ
พาแม่เขาไปหาญาติเพราะญาติเขาจะตัดขาดแล้วแม่
เออ
ขาดแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดไม่มายิ่งนี้
เพราะว่า
อุ้ย
ตัดขาด
เป็นคนจีนจริงเหรอเป็นคนจีนเหรอ
เป็นเกือบ10 ปีแล้วที่ไม่เจอไปไม่เจออะ
ออกจากกองมรดกไป
เป็นจีนเหรอ
เกือบ10 ปีนะแม่เกือบ10
ค่ะ
ปีไหม
เออฮะ
เกือบ10 ปีที่แม่ไม่ได้พาแม่ไปหาญาติเลยอะ
อ๋อเป็นคนจีน อ๋ออยู่ที่ไหนเยาวราชเหรอ
อยู่นี่ค่ะพันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์
วัดพันท้ายอ่ะ
อ๋อสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
วัดพันท้าย ไปมีญาติบ้านหันเหรอ อยู่วัดพันท้าย
เดี๋ยวเขามาเอา เผ็ดไหม
นี่ป่วยก็จะมาซื้อ
พันท้ายนรสิงห์
ไม่เผ็ด
ใกล้ๆกับเดนะ
ปลาร้า
ปลาร้า
ให้
ร้านได้ร้านได้
เขา
ไอ้นี่นะกุ้งสดนะมะม่วงปลาร้า
เนี่ย
ปลาร้าเอากุ้งก่อนนะกุ้งสดก่อนนะ
ข้าวโพด จ้ะ ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเผ็ดนิดเดียวพอนะ
จ้ะ
พูดอย่างเดียว
ปลาร้าได้
มาเลยครับได้เลยได้เลย
มันจะได้ไม่ต้องรอไง
ไม่รอไม่รอ
เบียร์ ก็นี่ก็ไหว้เหล้า
รอไม่นานหน้าไม่งอรอไม่นานพูดจาดีวจีไพเราะ
เอาเลยพี่เบิร์ด
นะกินเหล้า
ได้ไหม
เอาไอ้
กุ้งสดเนาะ
เหล้าหก
เผ็ดอีกนิดนึงก็ได้
หน้าแห
เฮ้ยแต่เผ็ดมันอร่อยนะโอเคเลย
จดรายการก่อนเลยนะจ๊ะ
กุ้งสด แล้วก็อีกถุงนึง ไม่เผ็ดเหมือนกัน ตรงไหน
ยำกุ้งสดนั่นนะครับ
แม่เขียนรายการนะ
เป็นลูกศิษย์นะ เป็นลูกศิษย์นะ
แล้วก็ยุ่งเลย
ทองเอา นั่นเขียนอะไรกันเอา
ขาว แต่ถ้าเลิกจากนี้มีงานเสริมจะถามไปถามเปล่า มีจะเจองานอะมีงานเสริม
เติมแล้ว
เดี๋ยวค่อยบอก
อืม
ไปได้เปล่าไปได้เปล่า
วันไหน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเรา
พรุ่งนี้ไม่ต้องนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยคุย
พรุ่งนี้ไหว้ก่อน
เจ๊มีปูม้าไหม
ไหว้ด้วยเหรอ
มีครับปูม้ามีครับ
ไหว้ทำไม
ไม่ใช่พรุ่งนี้คืนนี้
ต่อจากร้าน
อันนี้อะไรมะม่วง
นี่จะไปต้มไก่ได้ไงอ่ะ แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ไม่ก็เลิกร้านเร็ว แม่ดึกไปอย่างนั้น
ได้ค่ะเข้ามาค่ะ หอยไข่เคี่ยวมา
ไข่เยี่ยวหมา ไม่เผ็ดเหมือนกัน
ดูทุกวันเลย
ขอบคุณค่ะ
หอมหอม
เหมือนกับเอาใส่ปลาไหม
กล่องกับ
แบบ
ไข่เยี่ยวหมา
ลูกสาวได้
เมื่อกี้นะ
ไม่เอาปลาร้า
เอาไม่เอาละ
นิดหน่อยก็ใช้นมกล่องก็ใช้ ไม่คิดที่จะเดินไปเอาเอง
ไม่รู้พี่แก้วกินอะไรพี่แก้วก็สั่ง
ใช้แบบ นมกล่องแม่ตังทอน
ไม่เราอะจะ
เกือบ
ด้วยบอกกล่องเดียวก็
หยิบปลาร้าแล้วไหมล่ะ
นี่ขนาดแค่น้ำแข็งยังเกรงใจใหญ่
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
ก็ของ
เขาว่าหน้าจอดำเพราะหน้าจอดำบางคนมันออกเยอะ
เอาจริงเหรอ
เขาว่ามันต้องเหมือนว่าต้องดูไปเรื่อยๆแล้วสักพักมันก็จะหาย
อ๋อ
เขาเป็นที่ระบบ iOS อะไรไม่รู้ ระบบ iOS อะไรไม่รู้
อันนี้ของอะไรยี่ห้ออะไรนี่กล้อง
หัวเว่ยเว้ยเฮ้ย
หัวเว่ยเหรอ <laughs> กล้องยี่ห้อหัวเว่ยเว้ยเฮ้ยโอ้ ผลิตจากประเทศไหนฮะ นี่ปูม้าหอยนางรมหอยแครงครับ ยำปูจืด
เอารวมกันเลยดีไหม
ยำรวมทะเล
จะชวนไปงานศพไปเมื่อคืนแล้วเมื่อคืนไม่ได้ไป ไปจะไปทำไม
ไข่เยี่ยวม้า
หอยนางรม ไม่สบายก็หรอกไม่สบายอ่ะ ทางนี้ดีนะ หอยหมดเลิกแล้วนะ
เจ๊แยกน้ำยำนะคะ
ขายหอย
ได้จ้า
ขายรวมทะเลสิ
ดูทุกวันเลยอ่ะอยู่กรุงเทพอ่ะ
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่ออยากกินมาก
อยากกิน
เพิ่งได้มา
ดีนะที่มาแล้ววันนี้เปิดพรุ่งนี้จะปิดอีก2 วัน
หยุดไป2 วันเนี่ย
จริงเหรอ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะหยุด2 วันคือจะพาแม่ไปหาญาติญาติ
อย่างนี้นะ
แจ้งทางเฟซด้วยนะแจ้งทางเฟซด้วย
แจ้งเดี๋ยวแจ้ง
สวยตลอด
จริงแล้วประกบคนนู้นนะฮะคนนี้ไม่ใช่
วัดบ้านเรา
แล้วเขียนเมนูไว้ก่อนก็ได้แล้วก็เอาไป
ไม่เดี๋ยวให้เขาแยก
ไม่จะสั่งปากเปล่าก็ได้ไม่เป็นไรสั่งกี่
น้ำให้
พี่
อย่าง
บวยก็จะมาซื้อบ้านใกล้เจแล้ว
แยกรวมกัน
ถามโทรถามเขาด้วยว่ากินยำอะไรบ้างเดี๋ยวทำเก็บไปให้
มาตั้งหลายคน
ยำอะไรอ่ะยำรวมมิตร ยำรวมมิตรคือยังไง
ลองโทรถาม
ยำรวม
ก็ยำรวมมิตรไง
ยำรวมทุกอย่าง
เขียนไปเถอะเออก็ลองโทรลองโทร
แล้วก็ยำแยกก็ได้
ยำทะเลรวมมาหรอ
มันมียำสุกกับยำทะเล
รวมหมดทุกอย่างเลยนั่นน่ะ เขาแยกน้ำยำนะคะ
80 80กับ80กับ
ใช่เขาแยกน้ำยำอยู่แล้วไม่ต้องสั่งเลยถ้ากลับบ้านอ่ะ
50 130 บาท ทางงานอย่างนี้ก็ได้
ยำอะไร ไปดูที่ขา
ก็ได้ก็ไม่นั่นมาก็ไม่
จ้า นี่ของบ้าน
โทษครับ เนี่ยยำเฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
เอามาเลยจ้า
ประกอบยำเฉพาะตรงเนี้ยที่ไม่ใช่ทะเลอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่า อันนี้หนึ่ง
เซ็ตนี้ 150 บาท
อ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เซ็ตรวมสุก
รวมสุก
อ๋อรวมสุก
แล้วก็ยำทะเลด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไอเนี่ยรายการข้างบนอ่ะอันเดียวกัน
เฮ้ย คุณหลานก็ถามกินยำไหมพรุ่งนี้จะเอาไป
สองรายการ
กุ้งปูม้าหอยนางรมแครง
ให้อ่ะ
จ้ะ
ฮะ
ปลาได้
กินยำอะไรอ่ะ
ลาได้ไหม
ร้านได้
เผ็ดไหม
ปลาได้
ของพวกทะเลมึงกินเหรอ
เผ็ดปานกลางดีกว่า
ฮะ
เผ็ดกลางเผ็ดกลาง
โอ้ยเนี่ย ไม่แล้วพวกมึงจะกินอะไรมึงกินเนี่ยยำทะเล
หรือจะปูม้าอย่างเดียว
มึงไม่
ต้องคิวไหม
ฮะกินปลาร้าด้วยโอ้แน่นอน
เนี่ยเขามี
ง่ายๆน้ำยำไปจบ
ฮะ อ๋อยกเว้นปลาร้าแล้วไอ้พวกของสดแต่มึงกินไหมปูม้าอะไรพวกนี้ กินด้วยเหรอ ของสดมึงกินด้วย
อะไร
ไม่เอาของสุกนะ ฮะ หอยนางรมอะไรพวกนี้กินไหม
เป็นไง ได้ไหม
พวกหอยนางรมกินไหมพวกหอยนางรมอะไรพวกนี้กินไหม
เป๊ะ
เป๊ะ
ฮะ นี่ไงอะไรว่ามึงพัฒนากันคิดว่ากินพวกสุกๆสดๆก็กิน ได้ไปล้างชามจะได้ดู Live สดอ่ะ ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องทำห้องน้ำยำ
อะไรนะ
ออกสายๆแล้ว
เสร็จส่งเคอรี่ไปจะไปสายๆนะ ไหว้เว้ยให้เรียบร้อยก่อน เพื่อนก็บอกไปไม่รู้ไปกูไม่รู้ต้องแล้วแต่
ไป
ไม่มาถึงแต่กี่โมงกันนะ เอาละอ๋อก็พักกันที่นั่นเอ็มละไอ้อ้อบอกว่าให้ใส่ชุดสีแดงโอ้อะไรกี้กี้กูไม่มีไหมล่ะ
กี่เผา
กี่เผา
กี้อะไรกี่เผา
แล้วนี่ก็ใส่กันล่ะ อย่า กูก็เห็นแล้วปีที่แล้วเห็นใส่กันมันแดงกันเอือดนะ ชุดปีที่แล้วสิท่า โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไง
ให้เขาจด
จดรายการก่อนนะ
โทรหา ไอ้บวยไอ้บวย
เที่ยวของนะหันอารมณ์นะหันอารมณ์ แม่หันไปตรงนี้นะหันใกล้นะ
เนี่ย ไหนได้ยัง
ลงหัวลงหน่อย
เนี่ยชุดนั้น นะใส่ชุดไทยหน้าใส่ งาม
คุณนางตัวเล็กกว่าในนี่นะ
ตัวเล็กกันในทีวีอ่ะใน
ใช่ ในเฟซดูตัวใหญ่อ่ะทำไมตัวจริงตัวเล็กอ่ะ
นะ ไม่เล็กหรอก ที่สั่งยังครับ กำลังจะจด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ รวมสุกนี่คือเผ็ดไหม เผ็ดกลางปลาร้าได้
ปานกลางเหมือนกันค่ะ เท่าไหร่คะทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูกินให้นะ อ่ะเอาอีกทีนึงนะ ได้ไหม คุ้มไหมคุ้มกับที่มาไหม
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาแม่
ขอบคุณที่ติดตามชมของ SunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบ
แม่ นี่ปะเขียนได้นี่เหรอ เลข
ยำ3แซบนะฮะ
ได้
ที่ แยกประจวบ คีรีขันธ์นะครับ สวัสดีครับ